สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมรถตู้แต่ง VIP คันนี้นะครับที่เรียกว่าแต่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมไปส่งให้กับลูกค้าที่เชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราพามาชมกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับมาชมด้านในกันเลยนะฮะ เริ่มจาก ประตูคู่หน้านะครับก็แน่นอนนะฮะเราติดตั้งกล้องรอบคันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ จอก็จะเป็นจอ Android นะครับ แล้วก็แรมลูกค้าเพิ่มนะครับ Android ขนาด สิบ นิ้วแรม แปด นะครับรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะเพิ่มลำโพงกลาง สาม คู่นะฮะลำโพงกลางแหลม สาม คู่มี power นะฮะ สี่ ซี เอช นะครับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ สาม จุดนะฮะก็คือ ด้านหน้าก็จะมีช่องชาร์จด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จนะฮะและเพิ่มมาก็คือจะเป็นตัวที่สามารถชาร์จปลั๊กไฟบ้านได้นะฮะเหมาะสำหรับใช้งาน COMMUTER ทำงานอเนกประสงค์หรือชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องทุกอย่างนะฮะสามารถใช้งานจากตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็สีที่ลูกค้าเลือกนะครับเป็นสีออกแนวเรียบร้อยนะฮะเป็นรถหน่วยงานรถองค์กรนะครับตรงนี้หลายท่านก็จะเลือกเป็นที่วางแก้วน้ำวางของนะฮะส่วนลูกค้าท่านที่นี่ก็เลือกที่จะใช้เป็นที่วางแบบพักเท้าสวยๆงามๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอยากจะเพิ่มพื้นที่ช่องด้านหน้าสำหรับอเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับลูกค้าเลือกเป็นสาม สาม สี่นะครับสามารถนั่งได้เต็มคันเนี่ย ด้านหลังสิบนะครับด้านหน้าอีกสองเป็นสิบสองคนเลยนะฮะก็คือข้างหลังเนี่ยอเนกประสงค์มากๆถ้าเราไม่พับเนี่ยถ้าเราไม่นั่งเนี่ยเราสามารถพับเพื่อที่จะวางสัมภาระได้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันอันนี้เราบุหมดเลยนะครับบุ ด้านในไม่ว่าจะเป็นตรงประตูนะฮะตรงเพดานนะฮะแล้วก็ทำแอร์แบบไมโครบัสนะฮะ ก็ เรียกได้ว่าแอร์เดิมจากโรงงานเนี่ยครับเขาจะไม่ได้เย็นฉ่ำขนาดนี้นะครับอันนี้เราทำเป็นแอร์ไมโครบัสเพิ่มตู้แอร์หลังช่องแอร์ใหม่นะครับรางแอร์ใหม่สามรางเพื่อเพิ่มพัดลมหน้าและตาแมวนะฮะชุดหลังคา VIP ชั้นวางของเหนือศีรษะผู้ขับขี่แผงบังแดดนะครับแผงบังแดดด้านข้างเราใส่รอบคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าแล้วก็ด้านที่มีไหนมีกระจกด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามีให้รอบคันเลยนะครับ แล้วก็มีหลังคาดาวไลท์นะฮะสวยๆงามๆแบบนี้สามารถเลือกเปิดปิดไฟได้นะฮะ เลือกแต่เฉพาะไฟที่เป็นแสงขาวก็ได้หรือจะเลือกไฟนวลๆก็ได้หรือจะเปิดทั้งหมดเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ นี่ ประตูตรงนี้นะครับก็ปกติแล้วจากโรงงานต้องปิดแรงๆเราก็จะใช้ตัวช่วยกันดูดนะครับนี่เลยครับพอปิดปุ๊บเขาจะดูดให้สนิทนะฮะ เนี่ยพอปิดปุ๊บเขาก็จะดูดให้สนิทไม่ต้องงับแรงๆจากโรงงานจะต้องใช้แรงพอสมควรที่จะทำให้เขาสนิทนั่นเองนะฮะ ด้านหลังของเรานะครับก็จะมีความอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือตอบโจทย์การใช้งานของรถองค์กรนะครับนี่อันนี้ก็คือวางสามารถ นั่งได้ทั้งสี่ท่านเลยนะครับ พอเราต้องการพื้นที่สำหรับวางของไปแจกของเนาะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี่ฮะเราก็สามารถพับขึ้นแบบนี้ได้แล้วก็ใช้สายตัวนี้ลากขึ้นไปล้างมัดให้แน่นๆนะครับสามารถเพิ่มพื้นที่วางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะฮะอันนี้เผื่อเป็นไอเดียสำหรับท่านที่ต้องการขนของด้วยแปดคนเก้าคนนั่งได้สบายเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะฮะอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับท่านไหนที่ต้องการพื้นที่อเนกประสงค์เนาะ ก็ ไอเดียนี้แจ๋วมากๆเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับเปลี่ยนไปพอสมควรเลยตั้งแต่แผงประตูนะฮะที่เรา บุใหม่เพิ่มมาใหม่นะครับมีไฟนะฮะก็จะมีอะคริลิกนะแต่นี้เราเลือกเป็นสีขาวขุ่นๆนะฮะแล้วก็หมอนแล้วก็ทรงหมอนนะครับรูปแบบใหม่แล้วก็หุ้มแล้วก็ทำทรงให้แบบนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็มีที่วางแก้วเช่นเคยเลยคอนโซลเราจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีช่องตรงนี้ฮะที่เราจะใช้งานชาร์จ ยู เอส บี ได้อีกสองพอร์ตนะครับสามารถเปิดใช้งานจากปุ่มตัวนี้ได้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วเพิ่มมาอีกนะฮะอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มมานะสำหรับแอร์แถวหลังนะฮะเราแนะนำให้เปิดทุกครั้งที่เราติดแอร์ไม่ว่าจะนั่งสองคนหรือจะนั่งเต็มลำก็เปิดไว้ได้นะฮะแล้วเลือกแอร์เป็น auto นะฮะเราตั้ง auto ไว้เพื่อที่จะใช้งานแบบไม่ว่าจะเป็นร้อนมากเขาจะทำงานอัตโนมัติหรือว่าจะหนาวเขาก็จะหรี่แอร์ลงนั่นเองแล้วก็ไฟทุกอย่างที่นี่นะครับเราสามารถปิดได้หมดเลยนะฮะถ้ารู้สึกว่ามันแยงตาไปนะครับปิดได้หมดเลยหรือจะเลือกเปิดได้บางอันก็ได้นะครับดูจากแถวหลังนะครับ นะอันนี้เราปิดหมดนะฮะเราจะเลือกเปิดแค่บางท่อนก็ได้นะฮะสำหรับการเดินทางกลางคืนนะฮะ หรือจะเลือกเปิดเฉพาะไฟแสงสีขาวก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ นี่เปิดหมดเลยก็ได้นะครับโอ้โหสะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญคือเน้นการใช้งานแล้วก็สวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็ส่วนท่านไหนที่จะใช้ปลั๊กไฟที่แบบเหมือนไฟบ้านนะครับเราก็ต้องมาเปิดปุ่มนี้เพื่อที่จะให้อินเวอร์เตอร์ตัวแปลงไฟของเขาทำงานนั่นเองนะครับเพื่อที่จะถนอมไฟในรถทั้งคันทุกครั้งที่เราเปิดรถตู้เนี่ยเราแนะนำให้สตาร์ทรถเพราะว่าเราใช้กำลังไฟค่อนข้างเยอะรถจะได้ทำการชาร์จแบตเตอรี่จะได้อยู่กับเรานานๆนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับรถตู้ วี ไอ พี คันนี้นะส่วนตัวแล้วผมก็ชอบมากๆขนาดนี้เราแต่งแบบเรียบๆนะครับยังสวยขนาดนี้เลยถ้าลูกค้าสามารถเลือกดีไซน์ได้มันจะเป็นเบาะสาม สาม สามหรือสอง สาม สี่ สอง สาม สามได้หมดเลยนะฮะลูกค้าแค่แจ้งเรามานะแล้วก็ท่านไหนที่สนใจอยากจะแต่งรถ วี ไอ พี ราคาประหยัดแบบนี้อ๋อลืมบอกไปว่าแต่งทั้งหมดเนี่ยที่ลูกค้าเห็นนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาไม่รวมแวตนะฮะลูกค้าเพิ่มจอทีวีก็เพิ่มไปอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะหรือลูกค้าอยากได้ตัวไหนเพิ่มอยากถอดตัวไหนออกแจ้งเราได้เลยส่วนหน้าจอตรงนี้ปกติที่โรงงานนะฮะจาก ที่เราแต่งให้จะเป็น แรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นแรมแปดนะรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเพื่อที่จะลื่นความเร็วแล้วก็ smooth ขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้เราสามารถแชร์ Wi-Fi เข้ามาเพื่อที่จะใช้งานผ่านหน้าจอได้หรือลูกค้าเน้นความสะดวกนะครับเราเพิ่ม ช่องรองรับซิมไว้แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถเสียบซิมจากตรงนี้แล้วก็ใช้งานจอได้แบบซื้อซิมรายปีมาใส่ใช้ได้แบบไม่อั้นเลยนะครับ วันนี้พามาชมคร่าวๆ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าที่เราแต่งแบบสวยๆแบบนี้อีกเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปชมกันนะครับ